ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพระอีกสักหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์กรมหลวงชุมพรของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ พระปิดตานี้องค์เล็กนะครับ ก็เป็นเนื้อข้าวสารดำเสกนะครับ ก็ลองดูพิจารณาดูนะครับ องค์เล็กมากครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของ กรมหลวงชุมพรเลยครับ ก็สร้างปิดตาล้อพิมพ์ของอาจารย์ท่านของอาจารย์ ของหลวงปู่สุขนะครับ อยู่ในใกล้ๆก็จะดูยากหน่อยครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เหมือนกันครับ ก็ลง ปิดทองเดิมๆนะครับ มาลองดูนะครับ ชอบไม่ชอบยังไง ถ้าชอบก็ ติดต่อมาได้นะครับ 0918218858 ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ